พระกำแพงซุ้มก็มีอายุประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ปีสร้างในสมัยสุโขทัยโดยพระมหาธรรมราชาลิไทยเมื่อครั้งเป็นผู้ปกครองเมืองชากังราว กำแพงเพชรในปัจจุบัน ในฐานะเมืองหน้าด่านที่สำคัญของสุโขทัยก่อนที่จะได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์สุโขทัยโดยฤาษีผู้มีฤทธิ์สามตนคือฤาษีพิราลัยฤาษีตาไฟและฤาษีตาวัวเป็นผู้นำในการสร้าง ผู้ที่ค้นพบพระซุ้มกอครั้งแรกคือสมเด็จพุทธาลโตและท่านได้นำส่วนที่เป็นเศษแตกหักมาเป็นหนึ่งในมวลสารหลักในพระสมเด็จ พระกำแพงซุ้มกอแบบไม่มีลายกนกแบบนี้เป็นพระชนิดเนื้อสีดำพระซุ้มกอดำเป็นแบบที่มีประภามณฑลคล้ายรูปทรงของตัวกอไก่ พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนกคือพระซุ้มกอดำเป็นเนื้อที่หายากมากราคาแพง พบที่กรุวัดบรมธาตุ วัดพิกลุล และกรุณาตาคำ จุดสำคัญในการดูพระกำแพงซุ้มกออคือต้องเข้าใจพื้นฐานการสร้างประเมินอายุดูพุทธศิลป์พระมีมิติคมชัดสิ่งที่สำคัญคือดูธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงของเนื้อและมวลสารตามอายุของพระให้ออก พระซุ้มกอดำไม่มีลายกนกพระเกศเป็นทรงดอกบัวตูมโคนพระเกศเป็นพวงมาลัยเล็กรัดอยู่ที่โคนพระเกศ ตำหนิศิลปะแม่พิมพ์ที่สำคัญที่สุดคือนิ้วหัวแม่มือของพระหัตถ์ขวาจะกระดกสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดรูปทรงพระหัตถ์ขวาขององค์พระจะวางลาดที่หน้าตักขององค์พระฝ่ามือของพระหัตถ์ซ้ายจะวางคว่ำลงบนฝ่ามือพระหัตถ์ขวาซึ่งต่างจากพระซุ้มกอพิมพ์อื่นๆที่มีฝ่าพระหัตถ์วางซ้อนกัน ในตาของพระจะลึกเป็นเบ้าตาโดยมีกลางลูกในตาสูงขึ้น แต่เป็นศิลปะที่ไม่คมชัดเท่าใดนักถ้าเป็นพระซุ้มกอดำเนื้อแดงหรือเทาจะเป็นเอกลักษณ์ของลูกตาที่ชัดเจนกว่า องค์พระโดยเฉพาะพื้นลึกขององค์พระจะปรากฏดินคราบกระจับแน่นและเฉพาะองค์นี้เป็นประที่ซัดด้วยน้ำว่านเศรษฐีสีแดงจึงปรากฏสีแดงจับที่ผิวรำไรทั่วทั้งองค์พิมพ์ด้านหลังขององค์พระเป็นลายไม้กระดานที่มีครองเลื่อยทางตั้งบางองค์ก็จะเป็นทางแนวนอนหรือเอียงข้างมีคราบดินขี้กระจับอย่างเห็นได้ชัดและมีคราบน้ำยาว่านเศรษฐีสีแดงรำไรทั่วทั้งองค์ พระซุ้มกอดำเป็นพระตัดขอบด้วยความบรรจงโดยไม่มีซุ้มครอบแก้วเหมือนพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่พิมพ์มีลายกนกแต่ขอบทั้งองค์พระจะยกสูงขึ้นและค่อยๆเอียงลาดเป็นแอ่งลงไปจรดองค์พระประธานขอบตัดขององค์พระจึงต้องเสมอเท่ากันองค์พระจึงจะสมดุลและสวยงามสง่าอย่างยิ่ง พระซุ้มกอเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่สุดยอดทั้งในด้านพุทธศิลป์และพุทธคุณเนื่องจากมวลสารแต่ละชนิดที่ผสมลงไปในการสร้างพระตามในบันทึกแผ่นลานเงินล้วนแต่เป็นสิ่งมงคลมีคุณวิเศษต่อผู้ใช้ทำพิธีปลุกเสกโดยฤาษีผู้มีฤทธิ์สูงถึงสามตน พุทธคุณพระกำแพงซุ้มก็มีครบเครื่องทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดโชคลาภจนมีคำพูดที่พูดติดปากกันมาแต่โบราณว่ามีกูแล้วไม่จนจึงจัดอยู่ในพระอมตะพระกรุอันทรงคุณค่าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ขอบคุณค่ะ